สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนๆครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ อืม ขอแสดงความยินดีครับ กับบอสโจ ซอนุชครับ เนี่ย นี่คือรางวัลของผู้ที่เหน็ดเหนื่อย กับการทำงานครับ กับการสู้งานนะ นั่นก็คือ วันนี้ครับซอนุชเซอร์ไพรส์นะบอสโจ โดยการนะครับ ออกนะครับถอยรถป้ายแดงนะครับ ออกรถเอาผาดป้ายแดงตัวใหม่ล่าสุดครับ ตัวโครง สี่สิบ นะครับ อ่า เขาเอ่นว่า สี่สิบ รุ่น สี่สิบ รุ่น สามสิบ กับเป็นรุ่นก้อนนะครับ คือเอาผาดมันก็จะไม่มีหลายโมเด็มนะครับ โมเด็ม สี่สิบ นะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นโมเด็ม สี่สิบ นะครับ เป็นไฮบริด อ่า เครื่อง สองพันห้าร้อย ตัวท็อปนะครับ เออกะแสดงความยินดีนะครับน้องพี่น้องเนาะ นี่ตัวนี้เดี๋ยวผ่านไปเบิ่งก่อนนะครับ อ่า ที่ผมว่าคลิปนี้นะครับ มัน เขาเอิ่นว่าจั่งใดล่ะ เอานี่พี่น้องครับ มันก็คือแบบว่า เป็นหนึ่งละ เป็นแรงบันดาลใจนะครับ แล้วหนึ่งละ เป็น เป็นการบอกให้ฮู้ครับ สำหรับผมนะ นะครับ ไม่ใช่สำหรับคนอื่น สำหรับผมครับ อืม มันเป็นการบอกให้ฮู้ว่า นี่แหละครับ คือรางวัลของคนนะครับ ที่ยอมเหนื่อยนะครับ รางวัลของคนที่เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานนะครับ อ่า สิ่งที่ตอบแทนเล่านะครับ อืม เราก็หานำกันครับ ความหมายสอนนุชก็อยู่หลังบ้าน บอโจเราก็แผนกหาเนี่ย บอโจเราเป็นคน คนหาอย่างเดียว เราบ่ได้คิดหรอกว่าจะได้น้อยได้มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่านั่งไปนำกันนี่คุยกันตลอดนะ ไม่ ไม่คิดคือกันครับผม คือคนหาเนี่ย อย่าสิอยากให้มายุ่งกับแบบหลังบ้านเถาะ ก็คือหมายความว่า หาสิได้กำไรเท่าใดหรือว่ามากน้อยเท่าไรเหลืออะไรยังไงนะครับ อย่าให้มายุ่งเถาะ จริงๆนะครับ ถ้าอยู่ในบริบทยังจะรู้เลยว่า ถ้าเราเอาสมองมาคิดการบริหารหลังบ้านด้วยเนี่ยนะครับ หนึ่ง มันคิดงานหน้าบ้านไม่ออกนะครับ แล้วมันจะเสียเวลามากในการที่เราจะคว้าโอกาส หรือว่าคิดโปรเจกต์ หรือว่าคิดงานอย่างต่างๆนะครับ เราบ่ได้ฮู้นะครับว่า มันอะไรยังไงในส่วนของหลังบ้าน แล้วมีหน้าที่หาห้าบาทสิบบาทนะครับ เก็บเอาให้เบิดนะครับ อยากได้หลายหาหลายแค่นั้น รู้แต่เพียงว่านี่แหละนะมันคือสิ่งที่ได้มานะครับสอเราก็เลยได้ซื้อนะครับ ซื้อที่จริงรถคันนี้ก็ไม่ได้บ่ได้หมายความว่าให้บอสขี่ในตลอดนะครับ ก็เป็นรถครอบครัวเรานะครับ เป็นรถครอบครัวเช่นว่าเดี๋ยวก็มีอ่ะอยู่น้อง YouTube ก็ออกออกมาแม่นบ่ล่ะลำเพลินลำแพงก็จะโตขึ้นนะครับ ใส่ไปโรงเรียนนะครับ อ่า ก็จะโตขึ้น อืม มันก็เป็นองค์ประกอบหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับ เราในฐานะที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับดีใจเด้อผมก็ดีใจนำนะครับ เอ่อ ถึงแม้ว่าไม่ไม่ใช่ของเราแต่ว่าเราดีใจด้วยครับ เห็นเราเหน็ดเหนื่อย เออ โดเรมอนขาวก็แตกเขือบเบิด เออ <laughs> มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เป็นเรื่องธรรมดาที่คนทำอะไรทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนะครับ เพราะว่าบางคนบางท่านก็สิว่า โอ้อิหยังก็ออกเอาออกเอาซื้อเอาซื้อเอานะครับ เพิ่นเมื่อยครับเพิ่นหา ให้ดูตอนที่เขาหานะครับ อย่าสิไปอิจฉาตอนที่เขามีนะ ผมคิดจั่งซี้ตลอดนะครับ ผมเลยบ่บ่บ่ได้อิจฉาไผเลย แล้วแต่ผู้ใดสิมีก็ยินดีนำส่ำนั้นแหล้วนะ เห็นบ่คือน้องอุ๋งอิ๋งนี่ชัดเจนเลย เห็นบ่ครับ อืม ให้เบิ่งตอน ให้เบิ่งตอนหานะครับ อย่าไปอิจฉาตอนที่เพิ่นมี กว่าสิมีในมื้อนี้ครับ จักผ่านหยังมาแหน่ เออ ร้อยพันดราม่า อืม เฮ็ดงานจนเป็นไข้ได้เข้าโรงบาล เออ เห็นบ่คือจั่งบอสโจเทื่อสิได้นอนตีสี่ ไม่ต่ำกว่าตีสี่ เออ บางเทื่อตีสี่นะตื่นเจ็ดโมงก็มี ก็มี อันนี้ก็คือเรื่องจริงนะครับ มันก็สมควรนั่นแหละครับที่เพิ่นมีนะครับ <coughs> แล้วก็พี่น้องครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ โปรแกรมพอโจ น้องอิงนะครับ ก็จะไปถ่ายรายการคุยแซ่บโชว์ อ่า อยู่ทางกทม จะลงไปมื้ออื่นนะครับยามคะแลงมื้อนี้มันยี่สิบห้า ยี่สิบหกก็เดินทางลงไปแล้ว ถ่ายยี่สิบเจ็ดนะครับ อืม ยี่สิบเจ็ด แล้วก็น้องอิงจะขึ้นมานะครับ แต่พอโจก็คุยงานต่อนะครับ เบ้ยสิว สิววัยรุ่นบ่ พอโจก็คุยงานต่อครับ กลับขึ้นมาคุยงาน เอ้ย รออยู่คุยงานต่อที่กทมฮอยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าก็สิมาบวงสรวงซ้อมใหญ่ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ อย่าลืมครับพี่น้องครับ คลิปหลุดออกมาให้ดูกันแล้วช่วงโชว์บางช่วงของสาวน้อยลำเพลินโชว์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ระบบแสงสีระบบเวทีเครื่องเสียงใหม่เบิดครับ อ่า <coughs> หลักสิบอ่ะ เฉพาะของเสี่ยนนท์อ่ะ ทั้งเครื่องเสียง แล้วก็ อ่า แสงสีนะครับ อ่า วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับซื้อบัตรออนไลน์ได้นะครับถ้าผู้ใดมาบ่ได้ผู้ใดมาได้ก็อยากให้มานะครับเพราะว่าจะได้เห็นกับตานะครับอืมอยู่หม่องเก่าหม่องเปิดปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรแพงนี่ครับบัตรในหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับมาหน้างานหนึ่งร้อยสามสิบออนไลน์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทอ่าเพจก็คือซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับมันจะเป็นคนละเพจกันแล้วก็คนละบัญชีด้วยกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่ยี่สิบเอ็ดครับอ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดได้จะมีรับเชิญใครบ้างมีเซอร์ไพรส์อยู่แน่นอนนะครับผมฮู้แล้วล่ะแต่ว่าบางเทื่อก็เว้าบ่ได้คือกันนะครับยังพูดไม่ได้อ่าผมทำคลิปไว้แล้วแต่ผมยังไม่ปล่อยเออผมทำคลิปไว้แล้วนะครับพี่น้องครับมีหยังเซอร์ไพรส์หลายๆสิ่งหลายอย่างเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเขาหน่อยเป็นแรงบันดาลใจนะครับเออไม่ใช่แค่การมาเซอร์ไพรส์แบบว่าเอ้ยฉันมีฉันไม่เกี่ยวนะครับมันคือแรงบันดาลใจนะครับมันเหมาะและมันสมควรแล้วครับกับอ่าผู้ที่เฮ็ดงานณขนาดนี้อืมไล่เบิดอืมโดเรมอนครับผมเรียกว่าโดเรมอนคันนี้ผมเป็นคนตั้งชื่อให้อืม <coughs> มีเบิดสู่ยางในรถคันนี้นะครับแล้วก็มีเรื่องราวหยังอีกอืมสิพาสิพาพี่น้องไปจอบนี่ก่อนจอบเขาเจ้าลำไหมฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียงเขาเจ้าลำก่อนฟังเสียงเขาเจ้าลำไอ้โอ้ยบ่เห็นดอกบ่ฟังดอกเอ้านี่ครับตอนนี้สาวน้อยเพชรแพงครับกำลังลำอยู่นี่ครับแก้วหนามาครับพี่สุสายใยสุดยอดนะครับผมบอกเลยเลยอันนี้มาเบิ่งเวทีของสาวน้อยระบบไฟเรียบร้อยป๊าดนะครับเนี่ยนี่ครับว้าวสุดยอดครับนี่อันนี้ติดติ๊กเกอร์เรียบร้อยครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับป้ายแดงที่เพิ่งออกมานะครับเนาะโอเคพี่น้องครับกะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับขอให้มีความสุขความเจริญนะครับพี่น้อง